ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นอย่างนี้นะครับรถยนต์คันหนึ่งนะครับพยายามจะขับแซงนะครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็พยายามจะเข้ามาอยู่ในเลนของเขารถอีกคันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็มาด้วยความเร็วนะครับเขาเนี่ยขับไปชนท้ายนะครับทีนี้ครับพอเขาขับไปชนท้ายนะครับไม่สามารถที่จะหยุดรถได้นะครับดันไปชนรถของผู้เสียหายอีกนะครับทีนี้เสร็จแล้วนะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับเขาก็มาอ้างเลยนะครับว่าการที่รถเขาเนี่ยไปเฉี่ยวชนเนี่ยนะครับเหตุสุดวิสัยเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเหตุสุดวิสัยเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับแล้วการที่ตัวของคนที่นำคดีมายื่นฟ้องเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะมาเรียกร้องค่าเสียหายได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลท่านเนี่ยนะครับจะให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำวินิจฉัยของศาลในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับอยากนำเรียนนะครับว่าให้เราเนี่ยมาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับอยู่ในมาตราแปดนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าคำว่าเหตุสุดวิสัยหมายความว่าเหตุใดๆอันจะเกิดขึ้นก็ดีจะให้ผลพิบัติก็ดีเป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้แม้ทั้งบุคคลผู้ต้องประสบหรือใกล้จะประสบเหตุนั้นจะได้จัดการระมัดระวังตามสมควรอันพึงคาดหมายได้จากบุคคลในฐานะและภาวะเช่นนั้นคดีนี้ครับศาลท่านหยิบยกมาตรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เข้ามาปรับในคดีนี้ด้วยนะครับมาตรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด วรรคแรกวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าบุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลบุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเองวรรคท้ายนะครับความข้อนี้ให้ใช้บังคับได้ตลอดถึงผู้มีไว้ในครอบครองของตนซึ่งทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพหรือโดยความมุ่งหมายที่จะใช้หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์นั้นนะครับ คดีนี้ครับก็อย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับเหตุที่รถจำเลยนะครับไปชนท้ายรถโจทก์นะครับเพราะจำเลยเนี่ยนะครับขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วสูงนะครับถือไม่ได้ว่าเกิดจากเหตุสุดวิสัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราแปดนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับจำเลยนะครับขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วสูงนะครับเมื่อเฉี่ยวชนท้ายรถคันหนึ่งแล้วก็ไม่สามารถหยุดได้ทันท่วงทีก่อนที่จะแล่นไปชนท้ายรถโจทก์นะครับซึ่งอยู่ห่างจุดที่รถเฉี่ยวชนเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเมตรกรณีครับเป็นเรื่องที่อาจป้องกันได้ถ้าจำเลยนะครับไม่ขับรถเร็วจนเกินไปไม่เป็นเหตุสุดวิสัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราแปดนะครับจำเลยนะครับจึงต้องรับผิดต่อโจทก์ตามมาตรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยพิพากษายกฟ้องนะครับโจทก์นะครับฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยวินิจฉัยข้อกฎหมายว่าแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงนะครับฟังได้ในเบื้องต้นว่าก่อนรถยนต์จำเลยชนท้ายรถยนต์โจทก์นะครับรถยนต์ของจำเลยนะครับได้เฉี่ยวชนท้ายรถของนายบักกุ้งนะครับก่อนคดีนะครับมีปัญหาวินิจฉัยว่าการที่รถยนต์จำเลยนะครับชนท้ายรถยนต์โจทก์เกิดจากเหตุสุดวิสัยหรือไม่คดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านได้พิเคราะห์ปัญหาดังกล่าวแล้วเห็นว่าแม้นจะฟังข้อเท็จจริงตามที่จำเลยนำสืบว่านายบักกุ้งนะครับขับรถบรรทุกแซงรถคันอื่นเนี่ยในระยะกระชั้นชิดกับขณะที่กำลังจะสวนกับรถจำเลยนะครับรถนายบักกุ้งเนี่ยล้ำเข้ามาในเส้นทางของจำเลยนะครับเมื่อแซงพ้นคันที่ตนแซงแล้วนายบักกุ้งนะครับได้ขับรถเลี้ยวเข้าในเส้นทางของตนแต่ท้ายรถนะครับยังไม่พ้นรถจำเลยนะครับจึงได้เฉี่ยวชนท้ายรถของนายบักกุ้งแล้วแล่นไปชนท้ายรถยนต์ของโจทก์นะครับดังที่จำเลยนำสืบก็ตามแต่ก็ปรากฏในแผนที่ที่เกิดเหตุเอกสารหมายรอหนึ่งนะครับที่จำเลยนำชี้ว่าหลังจากรถจำเลยเนี่ยเฉี่ยวชนท้ายรถของนายบักกุ้งแล้วนะครับจำเลยเนี่ยได้ขับรถเลี้ยวออกไปทางซ้ายนะครับอีกเก้าเมตรยี่สิบเลยนะครับล้อรถด้านซ้ายของจำเลยนะครับทั้งล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยได้ปีนขึ้นไปบนทางเท้านะครับซึ่งสูงกว่าพื้นถนนเนี่ยตามคำเบิกความของจำเลยว่าประมาณแปดนิ้วฟุตนะครับแล้วมีรอยครูดเนี่ยไปตามพื้นถนนและทางเท้าเนี่ยเป็นทางยาวอีก สิบหกจุดห้าศูนย์ เมตรเลยนะครับสองเส้นขนานกันน่าเชื่อว่าเกิดจากการที่จำเลยนะครับห้ามล้อรถแล้วรถของจำเลยนะครับไปจอดอยู่หน้าติดเสาไฟฟ้านะครับซึ่งตั้งอยู่ริมทางเท้านะครับติดกับขอบถนน เมื่อพิเคราะห์ภาพถ่ายรอยบุบและชำรุดของท้ายรถของโจทก์แล้วนะครับกับหน้ารถของจำเลยนะครับในสำนวนการสอบสวนซึ่งส่งมาจากสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีแล้วเห็นว่ารอยบุบและรอยชำรุดเนี่ยนะครับที่เกิดจากการชนกันครั้งเนี่ยมิใช่เล็กน้อยนะครับแสดงว่ารถของจำเลยนะครับแล่นมาชนท้ายรถของโจทก์เนี่ยอย่างแรงนะครับพฤติการดังกล่าวเนี่ยมีเหตุผลเชื่อว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วสูงนะครับจนกระทั่งเมื่อเฉี่ยวชนกับรถของนายบักกุ้งแล้วนะครับจำเลยเนี่ยไม่สามารถหยุดเนี่ยได้ทันท่วงทีก่อนที่จะแล่นเนี่ยไปชนท้ายรถโจทก์นะครับซึ่งโจทก์เนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่รถจำเลยเฉี่ยวชนกับรถของนายบักกุ้งนะครับประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับกรณีเป็นเรื่องที่อาจป้องกันได้ถ้าจำเลยเนี่ยไม่ขับรถเร็วจนเกินไปเหตุที่รถจำเลยเนี่ยไปชนท้ายรถโจทก์นะครับเพราะจำเลยเนี่ยขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วสูงนะครับถือไม่ได้ว่าเกิดจากเหตุสุดวิสัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราแปดนะครับจำเลยเนี่ยจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายต่อโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับพิพากษากลับนะครับให้จำเลยเนี่ยใช้ค่าเสียหายให้โจทก์นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีในต้นเงินดังกล่าวนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจำเลยเนี่ยจะชำระเงินให้แก่โจทก์เสร็จนะครับกับให้ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมทั้งสามศาลนะครับโดยกำหนดค่าทนายความเนี่ยแทนโจทก์ด้วยสำหรับค่าขึ้นศาลเนี่ยนะครับให้จำเลยเนี่ยใช้เพียงเท่าที่โจทก์ชนะคดีดังนั้นเนี่ยนะครับจำเลยเนี่ยจะมาอ้างเหตุสุดวิสัยเนี่ยที่จะไม่ชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์ในคดีนี้ไม่ได้เลยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านจึงพิพากษานะครับให้จำเลยเนี่ยชดใช้เนี่ยค่าเสียหายเนี่ยให้แก่โจทก์ในคดีนี้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหกหกแปดทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยพยายามจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วนะครับแล้วคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือว่าเขาเนี่ยไม่เยียวยาท่านเลยนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานของเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวว่าตนเองนะครับเป็นฝ่ายประมาทนะครับแล้วท่านขับรถไปเฉี่ยวชน รถของคนอื่นนะครับเป็นเหตุให้คนอื่นเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับหรือบางครั้งเนี่ยเราไปเฉี่ยวชนนะครับทำให้ครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเลยเนี่ยท่านต้องรีบเข้าไปนะครับเยียวยาครอบครัวของคนเจ็บคนตายเลยนะครับจะนำเรียนนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับท่านต้องหมั่นตรวจเช็คเลยนะครับท่านอย่าให้ประกันภาคบังคับหรือพรบรถท่านเนี่ยขาดนะครับถ้าท่านมีรถเนี่ยท่านควรที่จะต้องทำประกันภาคสมัครใจเนี่ยติดรถเอาไว้ด้วยนะครับเวลาเราไปเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยต้องแจ้งกับคนขายเลยนะครับว่าอยากได้ความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินเนี่ยขั้นต่ำนะครับต่อคนเนี่ยหนึ่งล้านบาทต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านบาทแล้วก็เราเลือกซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยนอกจากจะซื้อคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกแล้วนะครับท่านเนี่ยต้องซื้อความคุ้มครองเนี่ยในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกด้วยนะครับวงเงินเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ครับขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ